บทที่ 38 ดาราสาวปั้นจริตร้องไห้ให้ไทช่วยปลอบ จนอาการดีขึ้นแต่ก็ยังไม่วายเสแสร้งปั้นหน้า นี่แก้วยังตกใจไม่หายเลยนะคะ ไม่รู้เจ๊กอกล้วยเกิดบ้าอะไรขึ้นมา จู่ๆก็บุกเข้ามาด่าน้องแก้วฉอดๆ แล้วแก้วว่าต้องมีใครสักคนจ้างมาป่วนแก้วแน่ๆเลยค่ะ ดาราสาวปั้นเรื่องหน้าตาเฉย ใครกันครับ แก้วก็ไม่อยากคิดนะคะ เพราะแก้วก็ไม่มีศัตรูที่ไหน ถ้าจะมีคนไม่พอใจบ้างก็อาจจะมีแค่ หล่อนหยุดพูดไปนิดนึง มองหน้าไทก่อนตอบ คุณหยา ไทมองหน้าดอกแก้วสะดุดชื่อหยา ดาราสาวเห็นว่าฉนวนที่จุดเริ่มติดแล้ว หล่อนก็ไล่ต่อ แต่ทำน้ำเสียงอย่างกับคนที่พร้อมจะให้อภัย ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แก้วก็ไม่โกรธหรอกนะคะ ถ้าเหตุการณ์นี้จะทำให้คุณหยาสบายใจขึ้นมาบ้าง แต่ที่แก้วเสียใจ แก้วเสียใจที่หลงไว้เนื้อเชื่อใจเจ๊กอกล้วยต่างหาก ไม่คิดว่าเงินเล็กๆน้อยๆจะทำให้แกแว้งกลับมาทำร้ายแก้วได้ ผมว่าบางทีอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณแก้วคิดก็ได้นะครับ ชายหนุ่มปลอบ แม้จะเจ็บไปทั้งใจเมื่อได้ยินชื่อหยา เหตุใดหนอ เวลาเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นมาเมื่อไหร่ จะต้องมีชื่อหล่อนตามมาเกี่ยวข้องด้วยทุกที ดอกแก้วผุดลุกขึ้น ใส่จริตเต็มที่ ชม้ายตามองไท นี่คุณไทท่าจะแคร์คุณหยามากเลยนะคะ ปกป้องคุณหยาทุกอย่าง ไทถอนใจ ผมเพียงแค่อยากให้คุณแก้วสบายใจ ไม่อยากให้คิดมากต่างหาก ได้ยินคำตอบจากเขาก็โล่งใจขึ้นมาหน่อย ที่อย่างน้อยเขาก็ยังพอที่จะเข้าข้างหล่อนบ้าง ไม่ใช่เอะอะอะไรก็เทใจให้กับยายคุณหยาคนเดียว นี่แสดงว่าตอนนี้แผนที่ทำให้คุณไทกับคุณหยาแตกกันเป็นผลสำเร็จ ไม่อย่างนั้นไทคงไม่ยอมกลับมากรุงเทพโดยง่ายแน่ๆ แต่กำนังกอกล้วยมันต้องได้รับบทเรียนอย่างสาสม ดอกแก้วไม่รอช้าจัดการขจัดเสี้ยนหนามทันที และก็เป็นผลสำเร็จเมื่อกอกล้วยร่ำไห้มาหาเล็กกับเหลิมถึงออฟฟิศ ดูดูสิคะคุณเล็กคุณเหลิม มันใส่ร้ายเจ้สารพัด จนที่ไหนๆเขาก็ไม่รับเจ้เข้าทำงานแล้วนะคะเนี่ย สองเพื่อนเกลอมองหน้ากันแล้วก็ถามสั้นๆ เจ๊ก็โดนแล้วเหรอ กอกล้วยตาโต หมายความว่ายังไงคะ เราสองคนโดนเกิดเจ้ซะอีกค่ะ เล็กตอบเคืองๆ ยังโกรธดอกแก้วอยู่ที่ทำกันซะได้ น้องดอกแก้วให้ข่าวว่าพวกเราทำงานห่วยไม่ได้เรื่อง จนสปอนเซอร์ถอนแทบจะต้องยุบรายการกันอยู่แล้ว ตายนางดอกแก้วนี่มันร้ายจริงๆนะคะ กอกล้วยผสมโรงอย่างเกลียดชัง ดอกแก้วเหมือนกัน เหลิมถอนหายใจเฮือก แต่จะโทษเขามันก็ไม่ได้หรอกเจ๊ เป็นธรรมดา พอดังคนเราก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นอนิจจัง คราวนี้กอกล้วยเป็นฝ่ายถอนใจบ้าง ก่อนจะพูดด้วยเสียงขุ่นๆว่า มีอะไรกับหล่อนจะเปิดเผยให้สิ้น จริงๆมันไม่ได้เป็นนางเอกอนุรักษ์เหมือนอย่างที่มันสร้างภาพหรอกนะคะคุณเหลิมคุณเล็ก มันเกลียดชาวบ้านชาวช่องอย่างกับอะไรดี ที่มันทำทุกอย่างก็หวังสลับคาบนางร้ายมาเป็นนางเอกเท่านั้นเอง ตายจริงเหรอเจ้ สองเพื่อนเกลอมองหน้ากัน ไม่คิดไม่ฝันว่าคนแบบนี้จะมีในโลก โดยเฉพาะเป็นคนที่สนิทสนมคุ้นเคยมักจี่กัน กอกล้วยร่ายต่ออย่างสำนึกผิด แต่เจ๊ก็ผิดเองที่เสี้ยมสอนให้มันกำเริบเสิบสาน จนปีกกล้าขาแข็งแล้วมาแว้งกัดเจ๊อย่างนี้ คนอย่างนางดอกแก้วมันไม่เคยจริงใจกับใครหรอกค่ะ ตายแล้วนายไทย เล็กอุทาน แล้วเหลิมก็เป็นฝ่ายสรุป รีบเตือนนายไทยกันดีกว่า สองเพื่อนเกลอพยายามติดต่อไทยแต่ก็ติดต่อไม่ได้ ก็จะติดต่อได้อย่างไร ในเมื่อดอกแก้วแอบขโมยโทรศัพท์มือถือของไทยทิ้ง และโยนความผิดให้กับทีมงานที่ไทยเคยถ่ายโฆษณาด้วย หล่อนไม่ต้องการให้ใครติดต่อไทยได้ โดยเฉพาะกับชาวตลาด ในยามที่ไทยกลายเป็นหนุ่มเนื้อหอมมาแรงอยู่ในขณะนี้ ดาราสาวจัดคิวให้ไทยจนแน่นเอียด หล่อนพาเขาไปเปิดตัวทุกที่ในฐานะคลื่นลูกใหม่ จนชายหนุ่มแทบจะไม่มีเวลาเป็นส่วนตัว แม้กระทั่งการโทรศัพท์กลับบ้าน เพราะดอกแก้วมักจะหาเหตุเอางานมาอ้างอยู่ตลอด ทำให้ไทยคลาดเคลื่อนกับทางบ้านอยู่เสมอ เหมือนจะสนับสนุนและหวังดี แต่แท้ที่จริงดอกแก้วต้องการโปรโมทชื่อเสียงให้กับตัวเองมากขึ้นต่างหาก โดยไม่ให้ชาวบ้านมายุ่งเกี่ยว ชาวตลาดได้แต่มองตากันปริบๆ โดยเฉพาะถวัลย์ที่ไม่อาจติดต่อลูกชายได้ ต่างถามกันเป็นเสียงเดียว หรือว่าเจ้าไทยดังแล้วลืมตัว เป็นไปไม่ได้ ฉันเลี้ยงมันมากับมือ ฉันรู้นิสัยเจ้าไทยดี ถวัลย์ตอบเคร่งเครียด แต่ต่างก็หาคำตอบไม่ได้ว่าเหตุไฉนถึงติดต่อไทยไม่ได้ และทำไมถึงไทยไม่ติดต่อมา บังเอิญเหลือเกินที่หนึ่งแอบผ่านไปได้ยินชิดชัยกับคมคุยกันในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ฉันเจ็บใจนักดูสิ นางดอกแก้วมันดังขึ้นทุกวัน คราวนี้ยังแถมพ่วงไอ้ไทยไปอีกด้วย แล้วนี่ฉันจะทำยังไงดีวะ ถ้ามันหักหลังฉันแล้วไปบอกตำรวจ ชิดชัยคำรามหึ่มแห่อย่างหัวเสีย เขาว่าหมาเห่ามักจะไม่กัด คมออกความเห็นพร้อมเสนอ ผมว่านายอย่ากลุ้มเลยครับ ยังไงยายดอกแก้วก็ไม่กล้าแจ้งตำรวจหรอก ทำไมแกถึงมั่นใจอย่างนั้นวะ ก็เพราะแผนของนายตีคุณหยากับไอ้ไทยซะกระเจิง ถ้าขืนยายดอกแก้วซัดทอดมาว่านายเป็นคนวางเพลิงฟาร์มไอ้ไทย ก็เท่ากับว่าคุณหยากลายเป็นผู้บริสุทธิ์ทันที แต่ถ้ามันหักหลังนายจริงๆ เทปที่นายอัดไว้ก็ยังเป็นหลักฐานมัดตัวมันได้ ว่ายายดอกแก้วจะกล้าแลกเหรอครับนาย ชิดชัยหัวเราะอย่างเห็นด้วย แต่หนึ่งหูผึ่งกับเรื่องราวที่ได้ยินมาสดๆร้อนๆ จริงแท้แน่แล้ว ในที่สุดดาราสาวดอกแก้วการบุณีก็เป็นคนที่อยู่ในเบื้องหลังทุกอย่าง เหมือนที่เขาเคยคาดไว้ไม่มีผิด ทุกคนฉันมีข่าวใหญ่มาบอก ฉันได้ยินไอ้ชิดชัยกับไอ้คมมันคุยกัน ว่าคุณดอกแก้วเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องชั่วๆทุกอย่าง ทุกคนร้องลั่น อะไรนะ แล้วหนึ่งก็เล่าอย่างละเอียดยิบในสิ่งที่ได้ยินมา ที่สุดชาวตลาดก็ขนกันไปรวมตัวที่บ้านกำนันแสง จริงเหรอวะหนึ่ง กำนันถามอย่างไม่คาดคิดมาก่อนเหมือนกัน นั่นน่ะสิ ที่ผ่านมาคุณดอกแก้วเขาเป็นคนดี แล้วก็ช่วยพวกเราทุกอย่างเลยนะ ฉันไม่อยากจะเชื่อ เจ๊เบียบเอ่ยขึ้น ภาพแสนดีของดาราสาวยังติดตา หนึ่งนั่งยันเยินยัน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เพราะฉันได้ยินมาเต็มสองรูหูเลยที่ไอ้คมกับไอ้ชิดชัยมันคุยกัน ฉันว่าอย่าชักช้าอยู่เลย ถวัลย์ตัดบท กำนันช่วยพาพวกเราไปจับมันมาคุยกับเราดีกว่า ว่าความจริงมันเป็นอะไรกันแน่นะครับกำนัน กำนันแสงพยักหน้าในทันที และกลุ่มคนชาวตลาดก็เคลื่อนตัวไปดักรอที่ร้านอาหารที่หนึ่งบอก ไม่นานทุกคนก็เห็นชิดชัยกับคมเดินกอดคอกันเมาอ่อแอมา นางตัวแสบดอกแก้ว อย่าให้ถึงทีฉันแล้วกัน ชิดชัยคำรามและทุกคนก็ได้ยินชัดถนัดหู กำนันพยักหน้าให้สัญญาณ ทุกคนออกไปจับชิดชัยกับคม ทั้งสองร้องโวยวายใหญ่ เฮ้ย มาจับฉันทำไมวะ โทษฐานวางเพลิงน่ะ พอไหมวะ กำนันตอบสั้นๆ แต่ชิดชัยหน้าซีดเผือดส่างเมาในทันที หนุ่มผู้รับเหมากับลูกน้องคู่ใจถูกมัดไว้ที่ต้นไม้ใหญ่บ้านกำนันแสง ถูกเค้นมากๆ ทั้งคู่ก็จำต้องสารภาพสิ้น ปู่เทียมเป็นฝ่ายเอ่ยขึ้น เสียดายจริงๆที่เกิดที่นี่ แต่เอ็งกลับเนรคุณแผ่นดินเกิด ชิดชัยยกมือไหว้ปรกๆ ฉันขอโทษ จะทำยังไงได้ หนี้สินฉันมันล้นพ้นตัว และอีกอย่างฉันก็ถูกบังคับให้ทำ คนอย่างเอ็งใครมันจะบังคับได้วะ กำนันถามซ้ำ มีสิ ก็นางดอกแก้วกระปุหนิงคนดีของทุกคนไง บังคับแล้วก็จ้างวานให้ฉันเผาฟาร์มไอ้ไทย แล้วใส่ร้ายคุณหยา รวมทั้งเรื่องร้ายๆทุกอย่าง ทั้งข้าวต้มมัดไส้กรวดดิน ทั้งเรื่องเผาตลาด มันสร้างเรื่องทุกอย่างให้ชาวบ้านเกลียดคุณหยา และมันกับไอ้ไทยก็จะได้รักกัน เจ๊หวีตบองพาง ฮะ จริงเหรอ ไม่ใช่ว่าแกใส่ร้ายเขาเหมือนเรื่องแม่ของเขาอีก คราวนี้คมเป็นฝ่ายพูดบ้าง เรื่องแม่ของยายดอกแก้วก็เป็นเรื่องจริง มันทอดทิ้งแม่แท้ๆของมัน นี่ฉันกำลังสืบหาแม่ของมันอยู่ ชาวตลาดมองหน้ากันอย่างไม่เชื่อในสิ่งที่เพิ่งได้ยิน ชิดชัยเห็นดังนั้นก็รีบบอก แต่ถ้าทุกคนไม่เชื่อ ฉันยังมีหลักฐานเป็นเทปที่ฉันอัดเสียงตอนที่คุยกับมันไว้ ฉันเอามาให้ฟังก็ได้ แล้วชิดชัยก็สั่งให้ลูกน้องอีกคน เอาเทปที่แอบบันทึกการสนทนาระหว่างดอกแก้วกับตัวเขาเองมาให้ชาวตลาดฟัง พอทุกคนได้ฟังต่างลมจับ จริงเหรอ โอ๊ย จะเป็นลม ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย แต่ว่าเรื่องนี้ฉันเป็นพยานได้นะ มุกดาพูดเสียงอ่อยๆ ทุกคนหันมามองอาหมวยขายกระเพาะปลาเป็นตาเดียว เด็กสาวเปิดปากสารภาพ ครั้งหนึ่ง ฉันเคยเห็นยายดอกแก้วคุยกับนายชิดชัย แต่ฉันไม่ได้บอกทุกคน ทำไมเอ็งไม่พูดวะมุกดา ถวัลย์ถามเสียงดังจนมุกดาหน้าเจื่อนไปนิด เด็กสาวบอกเสียงอ่อยๆ เพราะตอนนั้นฉันเกลียดคุณหยา อิจฉาคุณหยา ฉันอยากให้คุณหยาไปจากชีวิตพวกเรา เพราะเขาเคยไล่ที่ฉันจนฉันไม่มีทางทำมาหากิน ไม่ใช่คำสั่งของคุณหยาหรอกมุกดา ชิดชัยเป็นฝ่ายบอกเอง ฉันมั่วๆไปงั้นแหละ พอดีเจอแจ็คพอตตรงที่ของเอ็ง สิ้นเสียงชิดชัย เจ๊หวีสบถออกมาคำเดียว ไอ้เวร แล้วก็ถลันเข้าไปจะทำท่ากระหน่ำเตะ แต่หนึ่งฉุดมือไว้ก่อน ใจเย็นๆเจ๊ ฉันว่าเรามาช่วยกันคิดหาหนทางฉีกหน้ากากยัยดอกแก้วดีกว่า ทุกคนออเห็นด้วย ชิดชัยรีบบอก ฉันยินดีช่วย ฉันด้วย คมรีบอาสาอีกคน แต่ชิดชัยยังมีข้อแม้ แต่ว่าข้อแม้ทุกคนจะต้องไม่เอาผิดกับฉัน แล้วฉันสัญญาว่าจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีเลิกเล่นการพนันอย่างเด็ดขาด ชาวตลาดทุกคนมองหน้ากันอย่างไม่เชื่อน้ำหน้า จนชิดชัยต้องขอร้อง เชื่อฉันเถอะฉันเข็ดแล้วจริงๆ แล้วอีกอย่างฉันก็สำนึกในน้ำใจของคนที่มีให้ฉัน อย่างที่ปู่เทียมว่าแท้ๆ ฉันมันเนรคุณแผ่นดินเกิด ทุกคนให้อภัยฉันนะ ถวัลย์ถาม เอาไงกำนัน กำนันแสงถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนตอบ จริงๆความผิดที่เอ็งก่อมันก็หลายกระทงนะไอ้ชิดชัย แต่เห็นว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน ข้าก็เห็นเอ็งมาแต่เล็กแต่น้อย เพราะฉะนั้นพวกเราจะให้อภัย แต่เอ็งก็ต้องช่วยพวกเราเรื่องคุณดอกแก้วด้วย ชิดชัยหันไปมองหน้าคมแล้วยิ้ม ฉันเต็มใจอยู่แล้วที่จะฉีกหน้ากากนางอุตพิดดอกแก้ว เพราะมันทำฉันแสบเหมือนกัน ชาวตลาดยิ้มดีใจที่เรื่องร้ายๆจะได้คลี่คลายไปเสียที แต่ถวัลย์กลับรำพึงเสียงจ๋อย แต่ฉันเป็นห่วงว่าป่านนี้ไทจะเป็นยังไง